ใจแกร่งของพ่อฉัน เสียงลมพัดผ่านทุ่งนา ท่ามกลางการทำงานหนักของพ่อฉัน ที่กำลังเกี่ยวข้าว ชีวิตเกษตรกรอย่างพ่อฉัน ไม่เคยรู้จักคำว่า หยุดพัก หรือ วันสบาย ทำนาปลูกมัน ปลูกข้าวโพด ทำงานตั้งแต่เช้าจนมืด ร่างกายพ่อฉันเมื่อยล้า แต่ยังคงต้องขยับเขยื้อน เพราะหากหยุดแม้สักนาที ทุกอย่างที่ทำไว้จะหายไปหมด ตอนเช้า เมื่อแสงแรกของดวงอาทิตย์ขึ้น พ่อฉันก็เริ่มทำงานในนาข้าว ผืนนาอันกว้างใหญ่ที่ต้องดูแลให้ดี เพราะมันเป็นแหล่งรายได้ที่เดียว ที่พ่อฉันมีอยู่ เวลาฝนแล้ง น้ำในนาแห้งเหือดจนดินแตกระแหง พ่อฉันก็ยังต้องหาวิธีแก้ไข ต้องทำน้ำให้พอเพียง เพื่อให้ข้าวเติบโต แม้บางครั้งพ่อฉันจะคิดถึงการได้พักผ่อนสักครั้ง แค่สักนิด แต่ก็ต้องยอมรับว่า การที่ยังมีนาหรือไร่มัน ก็ยังเป็นโชคดีอยู่ดี พ่อฉันไม่ได้มีเวลานั่งทบทวนชีวิตเท่าไหร่ เพราะมันคือการต่อสู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ท่ามกลางความเหน็ดเหนื่อย มีเพียงเสียงลมพัดผ่าน และเสียงกบเรไรที่ขับกล่อมในยามค่ำคืน และในแต่ละวันที่ผ่านไป ความเหนื่อยล้าก็สะสมขึ้น จนเกือบจะพังทลาย ความรู้สึกว่าทำอะไรแล้วก็ไม่เคยพอ ทำนา ปลูกมัน ปลูกข้าวโพด แต่ก็ไม่สามารถใช้ชีวิตได้เต็มที่เหมือนคนอื่น บางวันพ่อฉันมองเห็นพี่น้องของฉันที่อยู่ในเมือง ทุกคนมีชีวิตที่ดีกว่า เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสู้ ไม่มีใครมาช่วยพึ่งพา พี่น้องก็ไม่เคยมาอยู่ข้างกันหอรออกอ พวกเขามาหาเมื่อไหร่ เมื่อมีเงินให้ เมื่อได้เงินแล้วก็จากไป บางครั้ง พ่อฉันก็รู้สึกท้อ แต่ก็ต้องพยายามสู้อยู่ทุกวัน พึ่งพาตัวเองให้ได้ แม้จะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสู้ ขาและใจของพ่อฉันยังคงยืนหยัดอยู่ได้ มันคือความภาคภูมิใจในตัวเอง ที่ทำให้พ่อฉันไม่ยอมแพ้ ฉันต้องยืนอยู่ให้ได้ ด้วยขาของตัวเอง และด้วยใจของตัวเอง ถึงจะล้มก็ต้องลุกขึ้นใหม่ คืนหนึ่ง ขณะที่พ่อฉันนั่งพัก หลังจากการทำงานหนักมาตลอดวัน มองเห็นท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว เหมือนกับว่าโลกนี้ยังมีบางสิ่งที่งดงาม แม้จะเหน็ดเหนื่อยจนไม่อยากมองอะไรแล้ว แต่พ่อฉันก็ยังรู้สึกว่าความพยายามของเราจะทำให้ชีวิตของเราไม่สูญเปล่า และถึงแม้ว่าในบางวันชีวิตของพ่อฉันจะยากลำบากเพียงไหน พ่อฉันก็ยังยืนยันที่จะยืนอยู่ด้วยขาของตัวเอง เพราะมันคือการเดินทางที่สำคัญที่สุดในการเติบโตของชีวิต ที่มา หนุ่มน้อยบ้านพระ เรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน 5 ข้อคิดจากเรื่อง ใจแกร่งของพ่อฉัน เรื่องราวของพ่อเกษตรกรผู้อดทนและเข้มแข็ง ได้สอนให้เราเรียนรู้ถึงคุณค่าของชีวิตและการต่อสู้ ดังนี้ 1. ความอดทนและความเพียร พ่อของผู้เขียนเป็นตัวอย่างของคนที่อดทนต่อความยากลำบาก และทำงานหนักอย่างไม่ย่อท้อ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญขององค์การอดทน และความเพียรในการดำเนินชีวิต 2. การพึ่งพาตนเอง แม้จะเผชิญกับความยากลำบาก แต่พ่อก็ยังคงพึ่งพาตนเองในการดำรงชีวิต ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญในการสร้างความเข้มแข็งให้กับตนเอง 3. ความรักและความผูกพันในครอบครัว แม้ว่าพ่อจะรู้สึกเหงาและเหนื่อยล้า แต่ความรักและความผูกพันที่มีต่อครอบครัว ก็เป็นแรงผลักดันให้เขาสู้ต่อไป 4. ความหวังและความมุ่งมั่น แม้จะเผชิญกับความยากลำบาก แต่พ่อก็ยังคงมีความหวังและความมุ่งมั่น ที่จะสร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้กับตนเองและครอบครัว 5. คุณค่าของความสุขเล็กๆน้อยๆ แม้จะไม่มีเงินทองมากมาย แต่พ่อก็ยังคงมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เช่น การมองดูท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว ซึ่งเป็นการเตือนใจ ให้เรารู้จักพอเพียงและมีความสุขกับสิ่งที่เรามี เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มแข็งของคนไทย ที่ต้องต่อสู้กับความยากลำบาก และเป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนก้าวข้ามอุปสรรคและประสบความสำเร็จในชีวิต ติดตามฟัง เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่ 2 ได้ที่นี่ทุกวัน จนกว่าจะเลิกเขียนจ้า.